สวัสดีครับ พบกันกับ Bad Gamer Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Seven Knight นะฮะ หรือว่ากันที่เรียกกันสั้นคือ 7K นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการเล่นพื้นฐานของเกม Seven Knight หรือว่าแนะนำชวนเพื่อนมาเล่นเกม Seven Knight กันดีกว่าฮะ ก็คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมบนมือถือนะฮะ เล่นได้ในระบบ Android แล้วก็ iOS นะฮะ หรือเล่นบน PC ก็ได้ผ่านโปรแกรม bluestacks นะครับ ผมก็บอกก่อนเลยนะว่าผมยังเล่นเกม Seven Knight เนี่ยได้ยังไม่นานนะฮะ ก็คือเล่นได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะฮะ2 อาทิตย์ได้มาขนาดนี้ถือว่าก็โอเคนะฮะสำหรับผมนะ ก็ ID ที่เล่นเกม Seven Knight เนี่ยมันจะเล่นได้2 ID คือ ID Facebook กับ ID Google นะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมเป็น ID Facebook นะทำไมถึงเลือกใน Facebook ครับ เพื่อนเยอะครับ พอเพื่อนเยอะเรามาสามารถยืมตัวละครของพวก Seven Knight เนี่ยมาเล่นได้ มาบอกก่อนนะครับทำไมเกมนี้ถึงชื่อ Seven Knight เพราะว่ามันจะมีอัศวินอยู่ 7 ตัวนะฮะ ที่พูดได้ว่าเก่งที่สุดในเกมก็ไม่ผิดนะฮะ7ตัวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยฮะมันจะมีเห็นไหมครับมันจะมีลู ดี้นะฮะเนี่ยลูดี้
Those who serve the light.
ไอรีนนะครับ
Bow before my feet.
แล้วก็ ลาเชล
Royals do it.
นะฮะ เดโลนนี่ ตัวผมครับผมได้
But I also don't want to die here.
ตัวนี้มา แล้วก็เจฟนะครับ
Not everyone can tame a dragon.
สไปร์แล้วก็คริสนะฮะ
Judgment. I'll show you the power of darkness.
ซึ่ง 7K แต่ละตัวเนี่ยความเก่งมันจะแตกต่างกันไป เก่งทุกตัวนะฮะ 7K เราถามว่า 7K เนี่ยมันเอามาจากไหนนะฮะ 7K เนี่ยเราจะได้รางวัลเช็คชื่อในวันที่ 7 ของสัปดาห์ที่ 1 นะฮะ เห็นไหมใบสุ่ม Seven Knight 4 ดาว ก็คือเราได้ Seven Knight เนี่ย4ดาวมา แล้วก็ค่อยมาทำเป็น 5 ดาว 6 ดาว ซึ่งส่วนการเล่นมันเนี่ย มันจะเป็นเกมแนวแบบคล้ายๆ Summoner War ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าผมคิดว่าภาพมันสวยกว่านะ โหมดการเล่นมันก็จะมีเข้าผจญภัยนะฮะหอคอย dungeon รายวัน dungeon รายวันนี้สามารถทำได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เป็นถ้ำมังกรนะฮะ ก็คือไอ้ dungeon รายวันกับถ้ำมังกรนี่คือจะเป็นเลเวลสูงๆหน่อย อย่างถ้ำมังกรนี่เลเวล15จะเข้าได้นะฮะ dungeon รายวันก็ประมาณเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้10หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่นะฮะก็จะมีอัศวินนะครับ เป็นพวกอัศวินที่เราใช้ แล้วก็อัศวินที่ drop ได้มาหรือเปิดการ์ดได้มานะฮะ quest ก็เป็น quest ต่างๆ ที่เป็น ภารกิจพิเศษพวกนี้ภารกิจ
There are more quests left to achieve.
รายวันภารกิจรายสัปดาห์ภารกิจรายเดือนประมาณนี้ครับนะฮะก็เป็นกิลด์แล้วก็สามารถเข้าไปตีกิลได้ฮะเนี่ยสงครามชิงปราสาทมี costume ให้เลือกครับ เห็นไหมแล้วก็ร้านค้าไว้ซื้ออัศวินฮะ
Hello, welcome to my shop.
เติมเงิน
How may I help you?
นะฮะอัศวินเติมเงินซื้ออุปกรณ์ก็ได้ครับ ซื้อกุญแจซื้อทอง โดยที่ส่วนมากเนี่ยมันจะใช้ ruby ซื้อนะฮะ ruby มันเหมือนกับเป็นเงินที่ซื้อได้แทบจะทุกอย่างในเกมอะฮะตอนนี้ซื้อไม่ได้ก็คือ Seven Knight นะครับ ruby คือต้องสุ่มอย่างเดียวครับ ซื้ออัศวินที่เจาะจงไม่ได้คือเราต้องสุ่มอย่างเดียวเท่านั้นแล้วนี่เป็นเงินในเกมนะครับ ก็คือเราสามารถเอามาอัปเกรดเอามาวิวัฒนาการอะไรพวกนี้ฮะ อันนี้เป็นโทปาสใช้ในการรีตัวละครรีตัวละครเอาตัวละครใหม่หรืออะไรประมาณนี้ฮะกุญแจใช้ลงผ่านดันนะครับ ประมาณนี้นี่ค่าชื่อเสียงครับ โอเคแต่ลองไปดูกัน ผมยังไม่ทำ quest รายวันเลย มันจะมีระดับ ง่ายกับระดับปกตินะฮะซึ่งระดับยากเนี่ยมันยังไม่เปิดนะฮะซึ่งเราดูตาม quest รายวันเห็นไหมฮะวันจันทร์อังคาร เนี่ยมันจะได้ธาตุต่างกันเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าธาตุไว้ทำอะไรส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะได้เป็นเงินกับ อาวุธอุปกรณ์อะไรพวกนี้ซื้อของสวมใส่ประมาณนี้ฮะ นะฮะซึ่งระดับง่ายเห็นไหมครับมันจะได้2ดาวเห็นไหมธาตุไฟวันศุกร์เนี่ย2ดาวถ้าเกิดว่าเป็นระดับปกติจะได้3ดาวนะฮะไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะผมก็ ถ้าลงผ่านผมก็ลงปกติแต่เกิดวันไหนไม่ผ่านจริงๆคือเป็นบางวันนะคือจะลงระดับง่ายโอเคแต่นี้เราไปปกติก่อนเนาะ นะฮะมันก็จะให้เตรียมอัศวินว่า เราจะลงแบบไหนนะฮะโอเคไป เนี่ยฮะเราสามารถกด skill ให้มันใช้ได้ นะครับ เห็นไหมฮะเกมนี้ skill สวยมากเลยผมว่า โอเคไปต่อฮะ คือ monster มันจะมี3 wave นะฮะ wave มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆตาม wave นะฮะ stun ไปก่อน เป็นแรงนะฮะ
Energy blast.
ตัวหิวตายใบก่อนฮะ ผมจะผ่านไหมครับตัวหิวตายไปแล้ว จะบอกว่าตัวผมกากก็ไม่ผิดนะฮะ <laughs> ยังเพิ่งเล่นได้ไม่นานครับผม ลืมใช้ skill ไปนะลืมกด งั้นเก็บ skill ใช้ wave 3เลยนะฮะ โอเคมอน wave 3นี่โหดมากครับเหลือ2ตัวคงไม่น่ารอดนะ สังเกตดูนะครับว่าทำไมไอตัวเนี้ยผมเนี่ยที่เป็น 7K เนี่ย ความสามารถมันคือมันอมตะ2 turn นะฮะ เห็นไหมมันเลยมันโดนอะไรไม่โดน damage เลยถามว่าโกงไม่โกงฮะโกงเทพ2 turn ครับเขาเรียก โอเคใบไปแล้วฮะ เริ่มโดน damage ละ สงสัยจะไม่ผ่านนะ <laughs> โอเคนะครับซึ่ง
I knew you.
รูปแบบเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณ นี้สำเร็จ quest ละ
There are more quests left to achieve.
ก็ สำเร็จรายวันเนี่ยมันจะได้สวิน 3-6 ดาวไหมฮะ ได้ 3 ดาวแล้วส่วนมาก ถ้าจะ 100%
I knew you. Collect your reward to proceed to the next quest.
รายสัปดาห์ก็เสร็จนะฮะโอเค คราวนี้ ไปดู 7K กันดีกว่าโอเคฮะ 7K เนี่ย รูดี้ เนี่ยเป็นอัศวินที่
Those who serve the light.
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอัศวินที่ถึกที่สุดแล้วแหละ skill มันอะคือเห็นไหมฮะ skill ต่อเนื่องเนี่ยเพิ่มพลังป้องกัน 60% ให้แก่อัศวินทั้งทีมเลยอันนี้คือข้อดีของรูดี้นะฮะแล้วก็ buff ลดความเสียหาย 80% แล้วก็ต้านทาน debuff ก็คือ stun พวกใบพวกนี้2 turn ให้ตัวเองนะครับแล้วก็ขจัดสถานะ dead ด้วย dead นี่คือว่า ใครโดน skill สถานะ dead เข้าไปเนี่ยมันจะตายไปก็คือ2ทบ2 turn ปั๊บแล้ว dead เนี่ยก็จะตายเลยติด dead ก็จะตายเลยนะฮะอันนี้ก็ skill โจมตีนะครับผมของรูดี้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างก่อน นะฮะเป็น skill โจมตีของรูดี้นะครับ แล้วมันก็จะติด stun นะครับโดยปกติของมัน ส่วนต่อมานะครับเป็นไอรินครับ ไอรินนี่คือ
Bow before my feet.
เป็นตัว boost damage ชั้นดีเลยดีกว่านะฮะ skill ต่อเนื่องจะเป็นเพิ่มพลังโจมตี 60% ให้กับอัศวินทั้งทีมนะฮะแล้ว2 skill เนี่ย คือมันเพิ่งปรับ patch มาเนี่ยมันทำให้ไอรีนตัวเป็นตัวนึงที่โกงมากๆคือ พอเมื่อโดน skill ของไอรีนไปเนี่ยมีโอกาสติดช็อตนะครับช็อตนี่คือเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเหมือนติด stun แล้วฮะ เห็นไหมฮะไปดูตัวอย่าง skill ก่อน อันนี้เป็น skill หมู่ของไอรีนนะครับคือโดนทั้งหมด5ตัวเลยนะ แล้วเหมือนจะติดช็อตง่ายมากอะคือช็อต5ตัวนี้คือทำอะไรไม่ได้เลย เห็นไหมครับประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นเดโลนตัวผมเมื่อกี้ที่เห็นแล้วเนาะเป็นเจฟครับ
Not everyone can tame a dragon.
ตัวนี้คนชอบมาก มันเท่ <laughs> โอเคครับนี่เป็น skill หมู่ของเจฟเจฟเป็นตัวเดียวที่มี skill หมู่2 skill นะฮะใน Seven Knight ในตัว Seven Knight ทั้ง7ตัวฮะเจฟจะเป็น skill หมู่ทั้งคู่เลย นะฮะ skill นะฮะแล้วก็เจฟเนี่ย ในสถานะ6ดาวเนี่ยจะให้ตนเองได้รับ buff ช่วยลดความเสียหาย 40% คือถึกตัวเองอาจจะถึกขึ้น 40% ฮะแล้วก็สะท้อนความเสียหายตามค่าที่ลดลงให้แก่ศัตรูที่โจมตีหรือศัตรูโจมตีเรามาก็จะสะท้อนไปนะฮะตัวแรงๆนี่ตีเจฟนี่สะดุ้งเลยนะฮะสะท้อนกลับคืนมา ต่อไปเป็นสไปซ์ฮะ แบบนี้ปรับมาสไปค์ก็โกงพอสมควรเลยนะฮะ อ่ะเนี่ยครับให้อัศวินในทีมทั้งหมดเนี่ยได้รับ buff ช่วยต้านทาน debuff 2 turn คือถ้ามีสไปค์ยืนอยู่ด้วยเนี่ย2 turn เนี่ยอัศวินทั้งหมด5ตัวของเราที่อยู่ในทีมเนี่ยจะไม่ติด debuff อะไรเลย อ่ะนี่นะฮะแล้วก็ skill เดียว แช่แข็งเป้าหมายนะฮะแล้วก็เพิ่มความเสียหายกายภาพ 230% ให้แก่ศัตรู1ตัว เมื่อน้ำแข็งแตกไปนะฮะมันจะเพิ่มสร้างความเสียหายอีก 160% อันนี้เป็น skill หมู่ครับเหมือนกันแต่ว่าอันนี้น้ำแข็งแตกแล้วจะ สร้างความเสียหาย 100% ครับ แข็งนั้น2 turn เลยนะไปดู skill สไปค์ก่อน skill สไปค์ก็สวยนะฮะอันนี้เป็น skill เดียวครับ ต่อมาเป็น skill หมู่ครับสไปค์ โอเคประมาณนี้ฮะสไปค์ส่วน บอกไปตัวอีกทีนะฮะเป็นเจ้าแม่ตีกิวหรือตีปราสาทนะฮะลาเชล มาดูกันก่อนเพราะว่า ลาเชลเนี่ยมันจะมี skill นี้ครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ 230% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรู1ตัวและลดความเสียหายและพลังป้องกันของเป้าหมายเนี่ย 80% นาน2 turn คือกด damage ของศัตรูนะฮะจากศัตรูตีเรา 1,100 เนี่ยจะเหลือ 200 ซึ่ง ลงบอสลง raid boss หรือลงปราสาทเนี่ยมันเป็นลาเชลเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้จริงนะฮะแต่ก็อย่างว่าละฮะ 7K มันเป็นตัวที่หายากแต่มันมีวิธีแก้ครับคือเรายืมเพื่อนได้ เรามีเพื่อนเยอะเพื่อนมีลาเชลเรายืมเพื่อนมาได้อันนี้เป็น skill ฟินิกครับ โจมตีเป้าหมาย3ตัวและสร้างความเสียหายเผาไหม้นะฮะ อันนี้เป็น skill ตัวเนื่องพิเศษนะคือถ้าเกิดเรามีลาเชลในทีมเนี่ย คืออัศวินของเราเนี่ยเวลาโดนตีปั๊บมันจะโดนตีโต้ตอบนะฮะโอกาส 50% นานละ3 turn นะครับแล้วก็เมื่อตัวเองถึงความตายเนี่ยจะฟื้นคืนชีพ HP 50% ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแล้ว skill มันจะแรงขึ้นด้วยนะฮะ โอเคต่อไป ตัวโกง
I'll show you the power of darkness.
ใน PVP ตัวหนึ่งก็ได้ว่าได้นะฮะคริส เราไปดู skill ก่อนคริสเนี่ยมันจะมีสถานะ death ทั้งสองเลยครับเห็นไหม เนี่ยโจมตีแล้วมันจะติด death ฮะคริส เดี๋ยวมาอธิบายเรื่องสถานะ death ก่อน สถานะ death เนี่ยเวลาเมื่อเราโจมตีเข้าไปนะครับมันจะมีรูปคล้ายๆกับมีดแต่จิ้มอยู่บนหัว พอเมื่อรูปมีดจิ้มอยู่บนหัวนะพอผ่านไป2 turn เนี่ยไม่ว่าเราจะเลือดเยอะแค่ไหนหรืออะไรฮะเราจะตายทันที ซึ่ง skill หมู่ของคริสเนี่ยมันจะสาด death ไปทั้งหมดเลย สาดไปแล้ว ลองคิดสภาพดูว่าถ้าเกิดว่าติด death ทั้งทีมอ่ะ แล้ว ก็คือ2 turn อ่ะคุณตายแน่ๆถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบชนะทีมนั้นนะ แล้ว death เนี่ย สมมติว่าเราใช้ skill นี้ติด death ไปใช่ไหมแล้วฟาด skill นี้ไปอีกติด death อีกคือถ้า death ชน death อ่ะคือมันจะตายในทันทีเลย สมมติว่าไม่ต้องรอ2 turn นี้สมมติว่าผมฟันตัวรูดี้ไปเนี่ยติด death skill นี้ตัวติด death เรามา skill นี้อีกซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วติด death เหมือนกันคือรูดี้จะตายเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเลือดหรือเท่าไหร่หรือเลือดเยอะเท่าไหร่ ส่วนความสามารถของมันเนี่ยเมื่อมันฆ่าศัตรูได้1ตัวนะ คือศัตรูนั้นอ่ะพอตายปั๊บมันจะฟื้น SP อัศวินทั้งหมดอ่ะ 30% ของค่าพลังชีวิตสูงสุดนะฮะก็คือเหมือนฮิวหมู่ฮะฮิวหมู่คริสจะมีความสามารถ โกงมากใน arena ครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวธรรมดาฮะแล้วนักผจญภัยทวีปอาเขตไอซ่าตัวอื่นนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งมาใหม่ก็คือสีจักรพรรดิ สีจักรพรรดิ S นะฮะ
You wish to fight?
ถามว่าเทียบเท่ากับ 7K ไหมก็ อยู่ในระดับเดียวกันนะผมว่าแต่ว่าอาจจะไม่เก่งเท่า 7K ในความคิดผมนะครับ โดยที่ skill ต่อเนื่องมันโหดมากคือลดพลังป้องกันของศัตรูทั้งหมด 50% นะฮะ แล้วนี่เป็นบุปผาสะบั้นนะฮะเป็น skill หมู่ที่แรงที่สุดก็ว่าได้ฮะ เนี่ยคือ 140% เห็นไหมครับ แล้วก็ขจัด buff เป้าหมายด้วย2 turn นะฮะคือสมมติว่า buff ถึกมา buff พลังโจมตีแรงมาดู skill นี้เข้าไป buff หายหมดฮะ นะครับเพมดาบจันทานี้ก็ เป็น skill เดี่ยวนะครับมันอาจจะไปดูกัน นี่เป็น skill เดี่ยวนะฮะ อันนี้เป็น skill หมู่ เหมือนไหมเหมือนอะไรไหมฮะ <laughs> พูดไม่ได้นะครับเหมือนตัวละครการ์ตูนตัวหนึ่งอะ พูดไม่ได้ว่าเหมือนตัวอะไรนะครับ ช่องโดนแบนพูดไม่ได้ <laughs> โอเคครับตัวอื่นก็เป็นเหล่านักผจญภัยฮะที่ได้ช่วงแรกๆครับผม เห็นไหมฮะพวกนี้แหละ ถ้าเราได้แล้วมันจะขึ้นรูปพวกนี้ฮะแต่ถ้าเกิดเราเคยเก็บมันจนเลเวล30เนี่ยมันจะขึ้นรูปเหรียญ ไอ้ทึบๆนี่คือผมยังไม่เคยได้เห็นไหมฮะ ทึบๆนี่คือยังไม่เคยได้ โอเคครับมีอะไรขาดเหลืออีกไหม มันเป็นระบบเข้าต่อสู้นะฮะจะมี arena กับสงครามชิงปราสาทสงครามชิงปราสาทก็คือตีกิลวันหนึ่งเราตีได้3ครั้ง คือสามารถ เราตีกิลเราได้อะไร
Test your strength here.
คือกิล เนี่ยมันจะมีกล่องให้สมมติว่าถ้าเรา ตีได้คะแนนอันนี้รวมกิลทั้งหมด5ล้านเนี่ย ทั้งกิลเลยนะคือว่ารวมหมดเนี่ย ตีได้5ล้านคะแนน เราก็จะมีสิทธิ์ได้กล่องเราจะได้กล่อง S ซึ่งมีสิทธิ์ลุ้น Seven Knight อยู่ข้างในฮะ Seven Knight เนี่ยก็คือไอตัวที่7ผมที่ผมอธิบายไปเนี่ยมันจะได้ คือสุ่มนะฮะไม่ใช่ว่าได้ Seven Knight เลยจะเป็น ruby 50เงิน 10,000 อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าถ้ากล่อง S เนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ Seven Knight นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเป็น arena นะฮะคือเหมือน PVP แหละมันจะจัดอันดับของมันเห็นไหมฮะตอนนี้ผมอยู่ อันดับของผมอยู่ที่ 44,000 ระดับเพชรระดับ3นะฮะคือแต้ม 2,452 คือต้องบอกก่อนที่ผมบอกผมเพิ่งเริ่มเล่นมาฮะยังเล่นได้ไม่นานเล่นได้2อาทิตย์แต่ก็อยากแนะนำให้คนอื่นมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปสักรอบเนาะ PVP เนาะ PVP เนี่ยเราไม่สามารถกด skill ได้นะฮะ
Darkness.
นี่ฮะฝั่งเขาออก skill ก่อน มาถึงก็โดน stun เลย stun คืน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลก เทพสอง turn ฮะ เทพสอง turn เรา stun แล้ว นี่ไหมครับคิดศาสตร์ death มานะฮะ เราติด death ละ ถ้าคิดศาสตร์ death ไปทีนึงผมตายนะฮะเนี่ย ไม่โดนเดสนะครับตัวนี้ ตายแล้วครับครบ2 turn ใช่ไหมฮะคิดเป็นอะไรที่โกงมากนะฮะใน PVP เนี่ยแล้วก็เป็นตัวไต่หอที่ดีมาก โอเคครับคงรู้จักระบบ Seven Knight กันคร่าวๆแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรก็สอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะส่วนลิงก์ดาวน์โหลด Seven Knight ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ ทิ้งลิงก์โหลด BlueStacks ที่เป็นโปรแกรมเล่นระบบ Android ใน PC ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบกันก็กดไลค์ให้นะครับหรือจะติดตามหรือให้กำลังใจก็กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย